เมื่อกี้เรื่อง ปฏิบัติธรรมแบบปั่นใช้พองยุบปั่นแสงใช่ไหมครับ พองยุบปั่นแสงเนี่ยมีลูกศิษย์รุ่นหลังๆโดยเฉพาะลูกลูกศิษย์ที่ชอบใช้พองยุบไปไปไปทำปาฏิหาริย์นะครับ รู้ครับรู้ไหมครับว่าลูกเป็นลูกศิษย์สายไหน
สายพองยุบหรือเปล่า
สายพองยุบแต่ว่าอาครูบาอาจารย์ท่านไหน วัดพิษโสภาราม ลูกศิษย์วัดพิษโสภารามชอบเอาพองยุบไปปั่นฌานผ่านปั่นปั่นสมาบัติ รู้ไหมครับว่าเพราะอะไรเพราะหลวงพ่อวัดพิษโสภารามก่อนที่ท่านจะมาปฏิบัติพองยุบน่ะ ท่านฝึกพุทโธแบบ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 ฌานมาก่อนพุทโธแบบฌานนะครับมาเอาเอาเอามาก่อนแล้วนะครับ
ท่านเจ้าคุณบุญเรือง
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ทีนี้ตอนตอนหลังท่านพบว่าที่ท่านทำมานะครับมันเป็นเป็นแค่เป็นแค่สมถะท่านก็เลยมามาเรียนพองยุบเพื่อจะเป็นวิเอ่อวิวิวิปัสสนาต่อแต่ของท่าน ได้ฌานสมาบัติมาก่อนแล้วแล้วมาปฏิบัติพองยุบ ปฏิบัติพองยุบดูรูปนามเกิดดับที่เป็นตัวญาณไปด้วยแต่สมาบัติมันก็สมบูรณ์ไปด้วย ทำให้แนวทางของท่านนั้น จะพิเศษนะครับ หลวงพ่อวัดพิษโสภารามเนี่ย ท่านจะมีเทคนิคในการ ดูพองยุบ จนจิตนิ่งแล้วกายนิ่ง กายนิ่งถึงขั้นไหนนะครับ ท่านทราบไหม วัดพิษโสภารามดูพองยุบจิตนิ่งกายนิ่งจนถึงขั้นว่าหามได้เลยครับ ใครเคยเห็นเทปบ้างอ่าอ่าวิดีโอ
เห็นแล้วครับอาจารย์
อ่านั่นนะครับเณรปฏิบัติพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอแล้วท่านก็มีเทคนิคในการอ่าอ่าคุมจิตคุมคุมใจนะครับจนเณรนั่งนิ่ง แล้วท่านบอกว่าเข้าสู่สภาวะตัวแข็ง หลายคนแข็งจริงหรือเปล่าท่านบอกว่าไปยกขึ้นมาสิ เอาเอาไปเอาเอาสองคนนะเอาไปหิ้วปีกครับเณรนั่งสมาธิหิ้วหิ้วปีกย้ายที่เลยโชว์ครับโชว์โชว์นั้นนี่นะครับ ด้วยปาฏิหาริย์ตรงนี้แหละครับลูกศิษย์บางท่าน เอาเทคนิคของหลวงพ่อวัดพิษโสภารามไปแต่งพองยุบ พองยุบดูแล้วมันเกิดแสงได้เว้ย แต่แสงมันเกิดเกิดดับดับ ทำอย่างไรแสงจากพองยุบเกิดแต่ไม่ดับ พองสุดดับยุบสุดดับจังหวะที่พองสุดแล้วดับนะ ไปเติมนั่งหนอแรงๆเข้าไปเพื่อไม่ให้มันดับ ยุบหนอนั่งหนอพองหนอนั่งหนอ มันก็ยังเกิดเกิดดับดับเติมอีกพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอโอ้แสง เข้าโอปิติสุขนะครับ แล้วทีนี้ของท่านนะครับ ท่านก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะออกนอกทางครูบาอาจารย์ซะเกินไปนะพอพอปิติสุขมากแล้วนะครับทีนี้ท่านก็ไปหาเกิดดับ ต่อนะก็คือยกสมถะขึ้นสู่วิปัสสนาแต่ปัญหาคือ แสงมากเกินปีติมากเกินแต่ปัญญาที่ไปไปดูเกิดดับนะ บางคนจับอาการเกิดดับได้แต่ศิษย์ส่วนใหญ่จับไม่ได้ครับจับไม่ได้ครับมันตรงกับแสงครับ จับไม่ได้ครับ ก็เลยนั่งแข่งกันไปเลย รู้ไหมครับที่ผมพูดในสายไหน ท่านมาสายพองยุบก็น่าจะทราบนะ สายไหนครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อวัดพิษโส โสภาราม สายอาจารย์น้ำฝน
พิจิตร
อ่า มีลูกศิษย์ทั่วนะครับทั่วทางภาคใต้เขาก็มีนะ ในเมื่อพองหนอยุบหนอสว่างมากพยายามพอสว่างแล้วน้อมจิตเข้าไปดู รูปรูปรูปนามเกิดดับแต่อ่อนปริยัติ ไม่ไม่เคยศึกษาสภาวะ พระอาจารย์ท่านอาจทำได้นะครับแต่ลูกศิษย์ เน้นเรื่องแสง พอนั่งไปพยายามจับพองยุบ พองยุบก็มันหายนะครับพองยุบหายตัวเป็นแสงสว่างหาย ทีนี้ไปดูอาการเกิดดับจับอาการจิตไม่เป็นจับอาการของสภาพธรรมไม่เป็นก็เลย นั่งจมกับแสงนั่งจมกับกับอาการความนิ่งสุดท้ายลูกลูกศิษย์ ก็เลยจัดมหกรรมแต่ละปีรู้ไหมครับว่าจัดอาจารย์อะไร จัดนั่งแข่งกันครับ ปัจจุบันนี้ลูกศิษย์สายนี้จัดมหกรรมทุกทุกปีนั่งแข่งกันสองวันก็มีสามวันก็มีครับ พองยุบไปนะครับ อันนี้ผมพูดเอานอกทางไปให้เห็นว่าพองยุบนะ คุณ <laughs> พูดง่ายๆออกนอกทางท่านมหาศรีเสโรนะแต่ว่ามันก็
คือนั่งนานแบบนี้พระอาจารย์ผมว่าพองยุบก็สามารถเป็นบาทใน ของสมถะได้ด้วย
อ่าถ้าโดยโดยหลักการสมาธินะครับสมาธิที่เกิดขึ้นกับผู้มีความศรัทธาในพุทธธรรมประสงค์นะครับสมาธินะครับที่เกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาในพุทธธรรมประสงค์ล้วนเป็นบาทของวิปัสสนาได้หมด แต่มันโดยหลักการ แต่คำกรรมสติคุณพอไหมในการดูรูปนามในความว่าง คุณจะหารูปรูปรูปนามเกิดดับในสภาวะแสงนะ สภาวะแสงเป็นบัญญัติอารมณ์นะครับสภาวะแสงไม่ได้เป็นอาจเป็นรูปนามนะ ทีนี้ถามว่าในภาวะแสงภาวะว่างนะครับมันมีรูปนามยังไง มันมีจิตตัวรู้ว่าง ซึ่งจิตตัวรู้ว่างเนี่ยมันจมไปกับแสงจมไปกับอาไปกับความว่างมันจึงไม่ไม่มีไม่มีปัญญาพอเพราะอะไรครับถามว่าทำไมจึงจับไม่ได้เพราะคุณฝึกแต่สมาธิคุณไม่เน้นอะไรครับ ตัวที่ระลึกรู้ตัวอารมณ์คืออะไร ไม่ไม่ใช่สมาธินะครับ ตัวระลึกรู้ตัวอารมณ์คืออะไรครับคือสติแต่ที่ผ่านมาคุณปั่นสมาธิล้วนๆสติไม่มีกำลังนะครับอันนี้ก็พูดนอกสายไปนะครับ ให้ดูต่อนะ
ไม่เป็นไรครับแชร์
อ่านไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้มาถึงแนวแนวทางที่ผมผมปฏิบัตินะครับที่ผมปฏิบัติเนี่ยจะเป็นแนวทางธรรมานุสารีใช้พองยุบเพียงเพื่อตั้งสติพองหนอยุบหนอตั้งสติอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน ขณะที่สติรู้พองยุบ มีคิดเข้ามา เห็นอาการเกิดของความคิดที่เป็นอะไรครับเป็นจิตตานุปัสสนาหรือเป็นอาการคิดอาการฟุ้งเป็นอะไรครับเป็นนิวรณ์ธรรม ก็เป็นอารมณ์ปัจจุบันขณะดูพองยุบคิดเข้ามาอะไรเกิดใหม่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ปัจจุบันของจิตที่อาที่สุดหลักการนะครับ สภาพธรรมใดเกิดใหม่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ปัจจุบันของจิตที่สุดพองหนอยุบหนอดูมาสักสองสามนาทีแล้วสักพักหนึ่งอ่ามีมีเบื่อขึ้นมา เบื่อที่เกิดอ่า เกิดขึ้นใหม่เป็นอารมณ์ปัจจุบันทิ้งพองยุบไปดูอาการเบื่อเบื่อหนอเบื่อหนอทีนี้เบื่อเบื่อหนอเบื่อหนอเนี่ย เราฟังภาษาไทยแล้วเนี่ยมันก็แค่ท่องบนใช่ไหมครับ อันนี้แสดงว่ายังไม่เข้าใจเบื่อหนอ ครั้งสองครั้งพอครับ เบื่อหนอ ครั้งสองครั้งแล้วดูว่ามันคืออะไร เบื่อหนอครั้งสองครั้งแล้วมันเปลี่ยนครับเบื่อหนอครั้งสองครั้งแล้วมันกลายเป็นเซ็งครับ ก็เซ็งหนอเซ็งหนอแต่เราไม่เข้าใจเรื่องนี้เบื่อหนอเบื่อหนอด่าจนกว่าจะดับ อันนี้เจริญสติแต่ขาดการพิจารณาธรรมมีสติแต่ขาดสัมปชัญญะ ขาดสัมปชัญญะ นะครับ ปัญหาของผู้ปฏิบัติพองยุบแล้วสติดีสมาธิดีแต่ญาณปัญญาเกิดช้าเพราะคุณใช้แนวทางของการเจริญสติ มันงงนะ เพราะอะไรเดี๋ยวนี้ผมทราบว่ามหาจุฬาเนี่ยส่งเสริมการเจริญสติกันนะครับ การการอ่า
พระอาจารย์ขอเสริมนิดครับพอดีคนที่ก็ชมไลฟ์สดอยู่เพราะว่าเปิดไมค์สองตัวหรือเปล่าเห็นว่าเสียงมันดีกันครับ
ครับ ตอนนี้ไม่มีไมค์สักตัวเลยนะ
เนี่ยมองครับตอนถ่ายทอดสดเนี่ยเพราะว่า
ห้อง ห้องมันกล้อง อ๋อสองสองเครื่องแล้วมั้ง
เพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
นะครับ อ่าสองสองเครื่อง แต่ที่จริงตรงนี้ไม่มีไมค์นะ ผมก็ยังสงสัยอยู่ห้องนี้มันไม่ธรรมดานะห้องนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ไมค์เนี่ยเสียงดีกว่าไมค์ได้อีก แสดงว่าเขาจัดห้องเอาไว้ดี ตอนแรกผมมานั่งหาดูไมค์ไม่มีไมค์แต่เวลาพูดปุ๊บดีกว่าไมค์ซะอีกเลยแสดงว่าห้องเขาพิเศษนะอ่ะพูดพูดต่อ อ่ะ อ่า พองยุบนะครับถ้าเป็นแนวธรรมานุสารีนะ ให้ดูอาการอ่าเกิดดับของตัวลมนั้นๆนะครับ ซึ่ง การดูการเกิดดับของตัวลมนะครับ อ่ะพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มามาถึงเมื่อกี้เรื่องสติมาสัมปชาโน นะ หลักการของการปฏิบัติ อันนี้ ผมเองก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเก็ตเหมือนกันนะ อ่าเมื่อเมื่อก่อนนี้นะครับก็ว่าไปตามครูบาอาจารย์ก็คือเจริญสติปัฏฐานใช่ไหมครับ ก็ต้องเน้นที่สตินะ ก็คือสติรู้พอสติรู้ยุบสติรู้กายเวเวทนาจิตธรรมพองยุบ เป็นการเจริญกายนุนุนุปัสสนาปวดปวดหนอเจ็บหนอตึงหนออ่า รู้สึกว่าไม่สบายกายไม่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 สบายใจก็เป็นเวทนานุปัสสนานั่งนั่งไปพองหนอยุบหนอคิดคิดหนอฟุ้งหนอ จิตโทสะก็โทสะหนอขัดเคืองหนอราคะหนอนี่เป็นการดูดูจิตเป็นอะไรครับ จิตตานุปัสสนานั่งนั่งไปแล้วรู้สึกว่ามันง่วงมันซึมก็ง่วงหนอซึมหนอไปนะครับเป็นเป็นนิวรณ์ธรรมหรือพองหนอยุบหนอเกิดปีติขึ้นมาสุขสุขหนอสบายใจหนอดูอาการจิตที่รู้รู้อารมณ์นะครับนี่ก็อ่ะอ่ะอ่ะก็อ่ะอ่ะก็เป็นธรรม ก็คิดว่าทำแค่นี้แหละคือปฏิบัติสติปัฏฐานแล้วนะครับและที่ผ่านมาก็อ่ะก็เป็นแบบนี้ ผมก็ไปจับเคล็ดว่า ตอนที่ผมปฏิบัติธรรมเจ็ดเดือนนะครับ ผมเนี่ยใช้เวลาหกเดือนกว่ากว่าจะจบนะ แต่ มีเสียงล่ำลือกันว่าผู้ปฏิบัติ จริงๆนะครับ สี่เดือน เพื่อเพื่อนผมนะครับชื่อว่ามหาประดิษฐ์นะครับ ใช้เวลาจบแค่สามเดือนครึ่งหรือสี่เดือน ทำไมผมตั้งใจปฏิบัติหรือเพื่อนๆ ใช้เวลาหกเจ็ดเดือนแต่บางคนใช้เวลาแค่สามสี่เดือนเพราะอะไร
อาตาปีสติมาสัมปชัญญะก็สมบูรณ์ไหม
อ่าถูกต้องเลยครับ เพราะเราใช้แค่เจริญสติครับ เราขาดสัมปชาโน นะคือเรานี่ อาตาปีมีนะครับ ผมนี่ภายในสามวันแรกปวดหนอปวดหนอตายเป็นตายเลยครับวันที่สี่หายเลยครับปวดหนอปวดหนอหนึ่งชั่วโมงมันไม่หายครับ รู้ไหมครับว่ารู้ไหมครับว่าเพราะอะไรปวดหนอปวดหนอเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอนั่งทีไรปวดแข้งปวดขาปวดหลังทุกทีรู้ไหมครับว่าเพราะอะไรที่มันไม่หาย สองวันแรกผมก็ทำเป็นไม่สนใจปวดนะครับวันที่สองที่สาม อ่า เห็นเพื่อนก็ดูกันครูบาอาจารย์ก็ถามว่าปวดมันดับยังไงมันกังยังไงมันไม่ดับ วันที่สามตอนค่ำนะครับผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าปวดหนอปวดหนอที่มันไม่ดับนี่ อ๋อมันมีสาเหตุครับ ผมจับเคล็ดตัวอาอาตัวอาตัวนี้ได้ครับปวดหนอปวดหนอที่มันไม่ดับเพราะ เจ็บหนอเจ็บหนอ มันมันไม่ดับเพราะ เพราะลุกขึ้นเสียก่อน อย่าลุกสิครับนั่งต่อไปสิครับ ปวดหนอปวดหนอสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไม่หายเลยหายครับ เคยทำไหมปวดหนอปวดหนอหนึ่งชั่วโมงก็ค้างอยู่นั่นแหละครับพอพอไปนั่งใหม่ก็เริ่มใหม่นั่งใหม่ก็ก็เริ่มใหม่ก็ใส่เข้าไปเลยครับปวดหนอปวดหนอเจ็บหนอทรมานหนอทุกข์หนอ เอ๊ะอันนี้มันนอกตำราไหมเนี่ย อ้าวอริยสัจข้อที่หนึ่งคืออะไร เออ นอกนอกตำราไหม ไม่นอกตรงเลยตรงเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ปวดแล้วเกิน <laughs> ปวดหนอปวดหนอเจ็บหนอเจ็บหนอเกือบสี่ชั่วโมงหายครับ ผลเป็นไปครับปวดหนอปวดหนอเราไม่ได้นั่งท่องนะท่านนะปวดหนอไปด้วยทุกหนอไปด้วยดูกายดูจิตไปด้วย สติมันเกิดครับ รู้รู้ได้ไงว่า ว่าว่าสติเกิดปวดหนอปวดหนอบางครั้งมันก็ทุกข์แต่ปวดหนอปวดหนอปวดเหมือนเดิมแต่บางบางช่วงจิตไม่ทุกข์ครับ คือที่ผมนั่งสามชั่วโมงนะครับ มันไม่ได้ทุกข์ตลอดหรอกท่าน ปวดหนอปวดหนอบางครั้งทุกข์แต่ปวดหนอปวดหนอบางครั้งอ้าวมันทุกข์หายปวดเหมือนเดิมแต่ว่าทุกข์หาย ก็มันสังเกตได้ครับว่าปวดหนอปวดหนอถ้าอยากให้หายจิตมันทุกข์ และปวดหนอปวดหนอเพื่อรู้ว่าตึงเพื่อรู้ว่าขัด เพียงเพื่อรู้จิตไม่ทุกข์ครับ ทุกข์บ้าง <laughs> ยึดยึดทุกข์ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ดูไปดูไปมันหายเองครับ หลังจากครั้งที่หนึ่งหายนะครับหลังจากนั้นนั่งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงปวดจะดับได้ภายในสามสิบนาทีสี่สิบนาที ครั้งแรกสามชั่วโมงนะ แต่หลังจากนั้นปัญญามันเกิดความรู้เท่าทันเกิดนะครับเขาจะดับได้เร็ว นั่งปฏิบัติไปบางวันที่สิบครับปวดหนอปวดหนอไม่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 ถึงสิบอ่าไม่ถึงอ่าอ่าสิบครั้งครับปวดหายไปเลย ถามว่ามันเริ่มมาจากไหนมันเริ่มมาจากวันที่สี่ที่ผมยอมนั่งให้มันตายตายไปเลยนะ <laughs> มันหายนะ คือพูดง่ายนะปวดไม่ให้ไม่หายก็ได้ให้ตายเลยครับแต่มันมันไม่ตายแล้วครับ สีพวงหายวันวันที่สิบปวดเราปวดเราเสียครั้งก็หายนะครับ อ่า ประเด็นของเรื่องนี้นะครับก็คือ ที่เราดูอาการแบบเกิดดับแบบนี้เนี่ยหลักการก็คือเพียงเพื่อดูรูปนามตามความเป็นจริงไม่เน้นไปที่ปั่นสมาธิแสงนะครับ พอดูแบบแบบนี้แล้วเป็นไงสติมันมีมีกำลังครับสติจะมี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 อ่ากำลังสูงขึ้น พอปวดดับไปแล้วนะครับพองยุบมันก็จะชัดขึ้นมา แต่พอดูไปดูพองยุบต้นพองกลางพองสุดพอง เราก็จะเห็นว่าพอง ต้นกลางปลายบางช่วงชัดบางช่วงไม่ชัด พอดูไปดูดูไป มันแปลกครับ แทนที่เรามีสติมากสมาธิมาก พองยุบมันมันจะชัด ดูไปต้นพองหายกลางพองชัดปลายพอง หาย มันเป็นติดติดดับดับพองยุบติดติดดับดับ เพราะรูปนาม มันไม่เที่ยง พองยุบติดติดดับดับนานนานเข้าพองพองหายมีแต่ยุบนานนานเข้ายุบหายมีมีมี มีมีแต่พองเออแปลกเลยเพราะรูปนามเกิดดับนะครับ อ่าประเด็นนี้นี่อ่าเมื่อกี้ผมทิ้งประเด็นไว้เรื่องหนึ่ง ก็คือแนวปฏิบัติที่เราปฏิบัติอยู่นี้นะครับ สติเกิดง่ายนะครับสมาธิก็เกิดร่วมด้วยบ้าง แต่เราปฏิบัติวิปัสสนาต้นต้องเน้นที่ปัญญาแต่ปัญหาของการปฏิบัติธรรมปัจจุบัน แม้แต่ผมเองที่ใช้เวลาหกเดือนนะ ผมไปจับจับผิดตัวเองนะครับ เพื่อนใช้เวลาสามเดือนทำไมผมหกอ่ะผมหกเดือน ตอนนั้นผมมองไม่ออกนะครับว่ามันน่าจะบุญวาสนามั่งหรือครูบาอาจารย์ท่านไม่ไม่ให้หรือว่าเราขี้คุยหรือเปล่านะครับ ตอนหลังผมมาสอน ผมก็ไปไปนึกถึงตัวเองนะว่าเขาบอกว่าสี่เดือนก็จบได้ทำไมต้องอาจต้องหกเดือน ผมก็พยายามไปจับผิดว่าแล้วผมไปเหลวไหลเรื่องไหนอยู่ ที่จริงก็หลายเรื่องนะครับแต่เรื่องหนึ่งเลยที่จับได้อย่างอย่างชัดเจนคือ ผมดูพองยุบหนึ่งเดือนแรกกับดูพองยุบเดือนที่สี่ผมดูต่างกัน คิดหนอคิดหนอเดือนที่หนึ่ง กับคิดหนอเดือนที่สี่ผมกำหนดต่าง อาต่างกัน คิดคิดเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วจะอาจจะหมดคิดนะ ก็มีคิดมีฟุ้งธรรมดานะครับแต่เทคนิคการดูต่างอ่ะอาต่างกันซึ่งต่างกันตรงนี้นะครับมัน มันเป็นประสบการณ์จากความผิดพลาด ที่ไม่ใช่ผิดพลาดมัน เป็นประสบการณ์จากความที่ต้องทำอะไร ซ้ำๆแล้วมันเบื่อนะครับ ก็เลยต้องหาลูกเล่นใหม่นะ นะ ก็เหมือนดินเหนียวนะครับ อ่าปั้นวัวปั้นควาย มันก็ปั้นแล้วก็สนุกตอนอ่ะอ่ะตอนนี้ อ่ะสี่ห้าขวบแต่พอโตขึ้นมีดินเหนียวปั้นยังไงอาจ อาอาจจะสนุกมันต้องปั้นเป็นรูปอะไรครับ อ่าเป็นรูปอะไรที่มันมันวิจิตรขึ้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ปฏิบัติใหม่ๆคิดหนอคิดหนอคิดหนอรอให้ดับ แต่พอเดือนที่สามนะครับคิดหนอคิดหนอรอ รอให้ดับมันดับจริงนะครับแต่ญาณไม่ก้าวหน้า รู้ได้ไงว่าญาณไม่ก้าวหน้า สภาวะมันซ้ำๆครับสงบแบบเดิมๆนิ่งแบบเดิมๆเราปฏิบัติวิปัสสนาอะไรบ่งบอกถึงความก้าวหน้าครับท่านทราบไหม การปฏิบัติวิวิปัสสนาครับตัวบ่งบอกถึงความก้าวหน้าคือนิโรธครับ เห็นอาการดับขาดของตัวอารมณ์ ตัวอารมณ์ มันยังนิ่งๆสงบสงบแต่ความดับขาดไม่ค่อยเห็น ฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่มันต่างจากเดิมคิดหนอ อย่าคิดหนอคิดหนอแบบเดิมๆคิดหนอแล้วก็ดูคิดหนอแล้วก็ดู พอคิดหนอแล้วดูคนอับคนยังไงครับคิดหนอแล้วดูพอดูปุ๊บเห็นว่ามันไม่ใช่คิดครับ คิดหนอพอดูปุ๊บมันกังวลครับกังวลหนอปวดหนอปวดหนอพอดูปุ๊บมันไม่ใช่ปวดครับ มันตึงครับ อ่านะครับพองพองหนอยุบหนอพอพอพอดูปุ๊บมันเป็นอาการเคลื่อนขาดขาดของธาตุดินและธาตุลมต้องใช้ว่ารู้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 นี่ครับ ซึ่งตัวตัวนี้นะครับสติอย่างเดียวทำไม่ได้คุณต้องมีอะไรครับ สัมปชาโนด้วยแล้วหลักการของเราก็คือ อันนี้ จะพูดโทษตัวเองนะครับอ่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะครับเพราะเรา ลืมอ่านพระไตรปิฎก ปัญหาคือเราสอนสติปัฏฐาน เน้นครูบาอาจารย์ลืมอ่านพระไตรปิฎกนะครับ ในพระไตรปิฎกหลักการของการเจริญ สติปัฏฐานนะครับด้วยด้วยกระบวนด้วยกระบวนการของอะไรครับ อาตาปีหนึ่งอาอาตาปีใช้อาจใช้ความเพียรในการ ในการตามดูตัวลมสองอะไรครับ สองสองอะไร สติมาหรือสัมปชาโนสอง หนึ่งอาตาปี สองสติมาหรือสัมปชาโน นะเอา สติมาหรือสัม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 ปชาสัมปชาโนครับ พูดง่ายๆนะครับหากไม่อ่านพระไตรปิฎกจริงผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าสติมา <laughs> ถ้าไม่อ่านพระไตรปิฎกจริงนะครับ ผมเองก็ตอบแบบนั้นมาก่อนผมเพิ่งเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อสองปีก่อนนี่เองนะ เพราะอะไรครับเพราะเราว่าไปตามครูบาอาจารย์ครับ เราเจริญสติสติต้องมาก่อนเราฝึกสติปัฏฐานสี่สติสำคัญที่สุดแต่เราเราลืมอ่านอ่านอ่านพระไตรปิฎกครับ อาตาปีสัมปชาโนแล้วก็สติมาให้ใช้สัมปชาโนนำสติ แต่ที่เราปฏิบัติกันมาผมเองที่ว่า วนๆอยู่ตั้งสี่ห้าเดือนนะครับเพราะผมใช้สตินำสัมปชาโน เดือนที่ห้าครับผมจึงจับเคสได้ว่าผมก็ตั้งใจปฏิบัติแต่ทำไมมันไม่ไม่ถึงญาณสิบหกเหมือนมันเพื่อน ก็เลยเปลี่ยนใหม่ เวลาส่งจิตไปดูพองยุบอย่าเพิ่งบอกว่าพองหนอนะครับส่งจิตไปเกาะดูก่อน บางครั้งมันไม่เป็นพองมันเป็นกับทิพย์ครับบางครั้งมันเป็นแน่นเป็นจุกให้ใช้สัมปชาโนความรู้ตัวทั่วพร้อมเข้าไปดู สติประกอบร่วม แล้ว ท่านจะพบว่ามันไม่ใช่พองยุบเหมือนที่เคยพองยุบแต่มันเป็น เคลื่อนเคลื่อนขาดขาดเป็นว่างว่างเป็นไหวอ่าเป็นไหวไหวหรือบางครั้งมันเป็นกระตุกกระตุกกระตุกหรือบางครั้งมันเป็นเป็นแกว่งแกว่งแกว่งซึ่งเรียกซึ่งซึ่งเรียกว่าพอพองยุบได้ไหม ไม่ได้ครับแต่เราเนี่ยนั่งท่องพองยุบด้วยสติอยู่นั่นแหละมันจึงไม่บรรลุมันจึงไม่ถึงยายาสิบหกสักที และผมพอจับเคสเหล่านี้ได้นะผมก็เขียนเป็นตำราขึ้นมา หนึ่งพัน กว่าหน้านี่ครับ เทคนิคการเจริญสติปัฏฐานแบบสัมปชาโนแบบธรรมานุปัสสนาแจกฟรี สองพัน เล่ม ถ้าไปธรรมโมลีเจ็ดเดือน <laughs> ถ้าใครไปอยู่ธรรมโมลีเจ็ดเดือนผมแจกให้ฟรีนะครับที่นี่แค่เอามาให้ท่านเกิดความอยากเฉยๆนะถ้าสนใจก็ไปได้นะครับธรรมโมลีเจ็ดเดือนนะ เป็นเทคนิคการเจริญวิปัสสนาแบบสติปัฏฐานโดยใช้สัมปชาโนเป็นตัวนำ และผลเป็นไงครับ เมื่อพรรษาที่ผ่านมานี่เรื่องนี้ผมเล่าไปไปแล้วใช่ไหมเมื่อพรรษาที่ผ่านมานี่เอง มีพระบวชใหม่ นะ มีพระ พระบวชใหม่นะครับบวชหลังจากเข้าพรรษามาแล้วเดือนหนึ่ง ก็มาก็มาปฏิบัติธรรมและผมก็ให้ กำหนดรู้แบบสัมปชาโนเป็นหลักนะก็คือคิดนี่ คิดหนอสักครั้งหนึ่งแล้วก็ดู อ่ามันฟุ้งเนี่ยฟุ้งหนอฟุ้งหนอฟุ้งฟุ้งแล้วฟุ้งไปไง คือทั้งคิดทั้งฟุ้งนะครับกำหนดสูงสุดไม่เกิน ไม่เกินห้าครั้งต้องดับ แต่ถ้าห้าครั้งแล้วยังยังไม่ดับแสดงว่ามันไม่ใช่คิดมันไม่ใช่ฟุ้งแล้วมันคืออะไร ให้คุณใช้สัมปชาโน ไปดูครับมันเป็นห่วงครับ มันกังวลครับ มัน นึกถึงนี่ครับพอใช้สัมปชาโนปุ๊บ ขาดบับเลยครับ การใช้สสติกำกับตัวลมคิดหนอคิดหนอมันดับก็จริงนะ แต่ไม่กี่นาที มันจะกลับมาใหม่เรื่องเดิมเป๊ะ แต่ถ้าคุณใช้สัมปชาโนคิดหนอแล้วอ่ะฟุ้งหนอกังวลหนอ แต่อย่าท่องขึ้นมาเองนะครับ ต้องไปรู้รู้อาการนะ พอดับวับนะครับเรื่องเดิมนั้นทั้งวันนะครับมันจะไม่เข้ามาอีกเลย นะครับอันนี้เป็นเป็นความต่างคือคือข่มระงับด้วยสติสมาธิกับการสัมสัมปชาโนนี่สัมปชาโนรู้ไหมครับว่าสภาพธรรมอาอาคืออะไร เมื่อกี้ลืมพูดไปนึกว่าท่านจะเข้าใจแล้วนะ ที่ผมพูดสัมปชาโนนี่ความรู้ตัวพร้อมสภาพธรรมคือคืออะไรครับ สอา อาตาปีสภาพธรรมคือความเพียรวิริยะนะครับสสติมาสภาพธรรมคือสติ สัมปชาโนสภาพธรรมคืออะไร สัมมาทิฏฐิขอเข้าไปมรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่งคือคืออะไรครับ มรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่ง สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิสภาพธรรมคืออะไรครับ ความรู้ชัดตามความเป็นจริงในอะ อาริสัจสี่อาอา อาสภาพธรรมคืออาคืออะไรครับ คือปัญญาสัมปชาโนสภาพธรรมคือปัญญาสัมปชาโนกับสัมมาทิฏฐิสภาพธรรมเดียวกันคือตัวปัญญานั่นความว่าครับให้ใช้ปัญญาเป็นตัวนำในการเจริญสติ ซึ่งที่เรารู้มาเป็นไงสติต้องมาก่อนและปัญญาเกิดตามหลัง ให้คุณไปอ่านมรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่งคือ สัมมาทิฏฐิคือตัวอะไรปัญญา เจริญสติปัฏฐานวิปัสสนาก็เหมือนกันเราพลาด ที่ว่าปฏิบัติกันมานาน สติเกิดสมาธิเกิดแต่ปัญญาที่เป็นญาณยังไม่เกิดเพราะเราใช้สตินำ ผิดหลักสติปัฏฐานมันต้องใช้ สัมปชาโนนำซึ่งมันเป็นตัวปัญญาซึ่งมันตรงตามหลักของมรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่ง เรื่องนี้นะครับ ผมพูดง่ายๆนะไปจับเคล็ดนี้ได้เดือนที่ห้าครับ รู้ไหมว่าทำไมผมจับเคล็ดได้ เพราะผมก็ปฏิบัติเหมือนเพื่อนอยู่ดีๆมีเพื่อนท่านหนึ่งที่ว่ามาประดิษฐ์ อธิษฐาน ผลสมาบัติ รู้ไหมครับอ่ะคืออะไร ผมขนลุกเลยเพื่อนเราบรรลุโสดาบันเว้ยจริงนะเนี่ย คือผมผมไปไปไปปฏิบัติธรรมไม่คิดว่าจะบรรลุนะครับ แต่เพื่อนผมเข้าผลสมาบัติอ้าว แล้ววันก่อนก็นั่งปวดหนออยู่อยู่ด้วยกันมาเรียกโสดาบันซะแล้วแล้วฉันน่ะ ผมก็นั่งเห็นแสงอยู่นั่นนะ แต่ว่า ไอ้มรรคผลยังไงดับรูปนั้นอะไรไง มันมันไม่เข้า เราทำมาด้วยกันแต่ผมไม่เข้าแสดงว่าผมพลาดอะไร อ๋อ เพราะเราจี้ดับจี้ดับครับ คิดหนอคิดหนอดับปวดหนอปวดหนอดับแล้วมันก็สว่างโล่งแสงนึกว่าจะดีแล้วนะแต่มันไม่พิจารณาธรรม ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเดือนที่ห้าที่หกก็เลยมาทำแบบนี้นะ